ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ชีวิตในแต่ละวันช่วงนี้ของจีก็คือกิจกรรมแบบแน่นมาก ออกไปข้างนอกก็คือเลี่ยงไม่ได้เลย ทั้งฝุ่นเอยแดดเอยนะคะ มลภาวะต่างๆ ไหนจะหน้ากากที่ต้องใส่ตลอดเวลาอีก พักผ่อนก็น้อยนะคะ หน้าพังมาแบบนับครั้งไม่ถ้วนแล้วทุกคน คลิปวันนี้นะคะ ซีเรียสไหม เราจะมาแชร์แล้วก็ป้ายยาเป็นเซรั่มกู้ผิวในตำนาน ยืนหนึ่งตลอดกาลที่ขาดไม่ได้เลยของเรา หลายๆคนอาจจะพอเดาออกแล้วแน่เลย เพราะว่าน้องปรากฏตัวอยู่ในแทบทุกคลิปที่ผ่านมาของจีเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าขึ้นหิ้งนะคะ ใช้จริงชอบจริงก็เลยอยากจะมาบอกต่อทาดา นี่เลยนะคะ AdvancedNightRepair จาก Estee Lauder หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า เอ เอ็น อาร์ นั่นเอง สูตรนี้เป็นสูตรที่เขาพัฒนามาใหม่นะคะ จริงๆเปิดตัวมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วตั้งแต่แบบสิงหาคมปีที่แล้ว จีใช้สูตรนี้มาขวดนี้ขึ้นเป็นขวดที่สามแล้วทุกคน วันนี้เลยจะมารีวิวให้ฟังแบบเรียวๆเลยว่าน้องดียังไงนะคะ แล้วก็แตกต่างจากสูตรเดิมตรงไหน เวลาที่จีใช้เนี่ยใช้ยังไง แล้วใช้ตอนเช้าได้ด้วยหรอ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลย เตรียมเงินให้พร้อมนะคะ ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือรุ่นใหม่นี้เนี่ยเขาจะมาในขวดแก้ว พร้อมกับ dropper แบบแก้วด้วย ในขณะที่สูตรเดิมเนี่ยจะมาเป็นขวดพลาสติกทั้งหมด ความรู้สึกคือแน่ๆแล้วมันดู luxu ขึ้นมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาที่เราถือใช้เนี่ย จีรู้สึกได้เลยว่าตัว packaging เนี่ยมันถนอมเนื้อผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้นด้วย แต่จริงๆเหตุผลหลักๆนะคะ ที่ทางแบรนด์ concern เลยเนี่ยคือเรื่องของความ sustainability ต่อสิ่งแวดล้อม เขาก็เลยก่อกำเนิดเป็นขวดแก้วรุ่นใหม่นี้ขึ้นมา เลิศมาล่า เห็นเนื้อเขาบางเบาซึมง่ายขนาดนี้ แต่บอกเลยว่าเนื้อเซรั่มสูตรใหม่นี้เนี่ยสามารถให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดี แล้วก็ยาวนานมากขึ้นถึงสามเท่าเลย แบบที่ไม่เหนอะหนะผิวใดๆ ยิ่งเราเป็นผิวแห้งที่ขาดน้ำนะคะ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ เนี่ยข้างที่ทานะคะ ก็คือดูผิวฉ่ำเด้งขึ้นแบบชัดมาก จี love มาก ก่อนนอนคือเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย ยิ่งเวลาไปเที่ยวไปทริปยาวๆ หรือว่าวันไหนแบบทำงานเหนื่อยๆนะคะ กลับมาแล้วขี้เกียจอะพกตัวนี้ตัวเดียวก็คือจบ อย่างที่บอกว่าเนื้อเซรั่มเขาบางเบาซึมง่ายเนาะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก เวลาจะนอนอะก็ไม่ต้องเสียเวลาแบบโบกหลายๆขั้นตอนนะคะ โบกตัวเดียวเอาอยู่เลย ตื่นมาคือหน้าเด้งผิวอิ่มฟูอิ่มน้ำเหมือนแบบนอนครบแปดชั่วโมงดื่มน้ำครบแปดแก้วต่อวันเวอร์ปะแต่ว่ามันจริงนะเชื่อว่าต้องมีหลายคนคิดว่าตัวนี้ใช้ได้แค่กลางคืนแน่เลยเพราะคำว่า night ของเขานะคะแต่จริงๆลงตอนเช้าก็คือ work มากสำหรับจีนอกจากจะให้ความชุ่มชื้นได้แบบยาวนานแล้วเขายังช่วยปกป้องผิวเราจากมลภาวะต่างๆที่เราต้องเจอระหว่างวันด้วย trick ของจีเลยก็คือตอนเช้าให้ทุกคนทาลงไปก่อนรอบนึงนะเราให้เอาตัวเซรั่ม เอ เอ็น อาร์ อันนี้มาผสมกับ foundation ที่เราใช้ก่อนอีกทีด้วยพอเราทาเกลี่ยลงบนผิวนะคะตัวเซรั่มเนี้ยจะช่วยให้รองพื้นเนี่ยติดทนยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็จะให้งานผิวที่ดูแบบ glass skin ผิวจะดูแบบฉ่ำเด้งขึ้นมาทันทีใครที่มีอยู่แล้วอยากให้ลองเลยรับรองว่าติดใจวิธีนี้แน่นอน ที่พูดมาทั้งหมดนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาพัฒนาขึ้นตั้งหลายอย่างก็ต้องแพงขึ้นนะสิผิดค่ะจะบอกว่าราคาเท่าเดิมนะทุกคนเราใช้จริงชอบจริงนะถึงได้กล้ามาแนะนำอยากให้ทุกคนได้ลองขวดหนึ่งอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยไหนจะเอามาผสมรองพื้นแบบได้งานผิว glass skin อีกคุ้มในคุ้มเลยขวดนี้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะเหมาะกับทุกเพศทุกเจนเลยรับรองว่าลองแล้วจะหลงรักเซรั่มขวดนี้เหมือนจีแน่นอนบ๊ายบาย